มื้อนี้ยังมาเล่นมา
มึงยิงกูไม่ถูก
โอ้ยโอ้ยโอ้เดี๋ยวให้ลบกันจัดให้ลบกัน
ไอ้ เปียว
โอ้มีการยิงกัน
เดี๋ยวกูหาที่ซ่อนกัน
โอ้
ไอ้
ตายตายตาย โอ้ย
เลิก
สู้กันอย่างใหญ่เลย
เปียว
โอ้โห สู้กันเลย
โอ้ย หาทางย่างมึงเอ้ย หยอกจังไดจะบ่เบิ่งหน้าเบิ่งหลังผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยฮะ บอกหลายมือแล้วบอกซุมือซุมือ
ไปหยอกกันมองอื่นได้บ่ ผู้บ่ฤาษีนั่งอยู่นี่ผู้หลักผู้ใหญ่อยู่นี่เสียบัด
เสียเบิดเสียบุคลักเบิด
บุคลิก
เสียบุคลิก นั่น ว่านี่กูอยู่ใส่ผู้บานเนี่ย เฮ็ดกับเฮ็ดบ่คือบักเฮ็ดนี่ก็ได้แต่งให้ไหมดู ว่ามันเล่นอีโมงเว้ย
ตีกันเลย
บอกบ่ฟัง บอกซุมือซุมือบนมาบอก มันบ่กินข้าวพาหัวใจมันเลยจังได
ร้อยเรียบร้อยร้อยเอาได้
ช่างก็ช่าง
แล้ว
ตัว
เอาเนี่ย
นั่น
มึงว่ามึง
นั่น
แน่แล้วไอ้
โอ้โห
ยังบ่ยอมอยู่
ยิงกูไม่เข้ากูมีวิชากูมีวิชาไอ้เปี้ยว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 
โอ้ย หาต้มซุปสัว ผู้น้อยกับพ่อผู้น้อยผู้ใหญ่กับพ่อผู้ใหญ่บอกสิมีสุมี
โอ้
สุมือ
ย จมดูเลย
เป็นบ่ฟังเดี๋ยวนี้
หลวงตาใต้
เอา บันหามเขาบันหามอยู่ ว่ามันสิบ่เล่นน้ำเขา โอ้คนเฮานี่บ่จะตายบ่ยากเด้อเอาปืนห้างยิงก็ตายเด้อ พะนะ ตายคูรู
ตาย
ใส่ก่อนครับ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 เพิ่นแจกเงินผู้ละร้อย ตัวให้ผู้ละร้อยเลยบ่ครับ ขอบคุณหลายๆครับขอบคุณหลาย
น้ำแน่
ๆนี่ยังอ่ะ
เบิดไป
นี่ยัง
ให้ว่าเขาเจ้ามาแจกเงิน
โอ้เขาตัวซื้อ
แน่ เอ้าตัวก็เป็นดีแล้วนี่
คนเฮาเนี่ยคันตายตัวว่ามีคนเอาเงินมาให้นี่ฟื้นเด้อบ่ได้แท้เอานั่งนิมนต์นิมนต์
แล้วซาด
นั่งนั่งนั่ง
ผู้ใดมันคือแจ้งดีแท้เดียวเลย
นี่ยังล่ะ
โอ้ เจ้าน้อยกันหางสินฤาษีออกสักที
เอานั่งนั่ง
หลวงตาครับ
เออ
หลวงตา
ว่าจังไดเนาะลูกศิษย์ลูกหาเอ้ย
ลูกเต้าหยอกเล่นซื่อๆดอกว่าหันยิ่งปืนก็ได้
เหรอ
อย่าโศกอย่าเศร้าหลาย
หลวงตาบ่ได้ถือดอกบ่ได้ถือสมถือสาลูกศิษย์ลูกหาดอก
บ่ถือว่าสมสนะ
แมว
โอ้ย
แม่น
มาทำให้หลวงตาก็เป็นทหารแต่วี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 
หยอกกันแล้วบาดเดียว
วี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  โอ๊ย
โอ้ย
จังไดจังไปหยอกหลวงตาแนวนั้น
บอกกันนะนะเว้ย
หยอกนั่นไอ้สัน เบิ่งผมเบิ่งผม
เออ
อันหลวงตาครับ
ครับ
คือเป็นตาฮักแท้ครับ อันหลวงตาครับอันบ้านอยู่ไสเนาะครับ อันหลวงตาครับขอเว้าน้ำแน่ได้ครับ อันหลวงตาครับ ป้าดคือหน้าคือลิงแท้ครับ
อ๋อ บ้านอยู่ไสวะตี้ครับ บ้านอยู่เอราวัณวังสะพุงจังหวัดเลยตัวครับนาคือลิงห้างบ่ครับ เตะปากคนใดบ่ครับ ลูลาพาเปียทะลึ่งทะลึ่งลูกศิษย์ลูกหาหมู่นี่
เขาหยอกซื่อ
พ่อประกันนั่นละ
มาหลวงตา
ว่างไหน
ตอนนี้อาสมของเฮานี่โอ้โห ชื่อเสียงเลืองลือไปไกลเสียเหลือเกินนะหลวงตานะ
ๆ
เป็นที่รู้จักของคนมากมายกายกล่อง
แม่แล้ว
สิบบ้านใต้ ไฟเหนือลืออาสมของเฮา ว่าเดียวนี่เนี่ย เลี้ยงลือเลี้ยที่สุดเลย
แม่แล้ว
พี่น้องเอ้ยมาเบิ่งลิงหยอกลูก
หลวงตา
ว่าจะไหนเราลูกศิษย์
ลูกโตก็มาบวชอยู่นี่โดนแล้ว
บวชบ่ อ๋อ
บวชในศีล
อ๋อถือศีล
เป็นโยมก็บวชได้บวชในจิตในใจหลวงตาครับเอาจังสี่ลูกตาวาสิกราบแล้วหลวงตาเมื่อบ้านสนุก
ถือศีล โอ้เดี๋ยวนี้ พวกลูกศิษย์ลูกหาก็มาอยู่รวมนั่นหลวงตาเป็นเวลาหลายฝ่าหลายปีแล้ว
แม่
เดี๋ยวนี้คิดฮอดบ้านฮอดซองคิดฮอดแพรฮอดหมอ
คิดฮอดพ่อฮอดแม่
คิดพ่อฮอดคิดฮอดพ่อฮอดแม่แมนว่าจะกลับบ้านกลับช่อง
แม่
ก็ดีคือกันเดี๋ยวนี้หลวงตาว่ามีหยังสิฝากสิฝังเป็นของขวัญติดไม้ติดมือกลับบ้าน
มีหยังล่ะหลวงตา
อันนี้ หลวงตาก็มี ไหประแดกผจอม
โอ้ย
โอ้ไหพระอบทองอันเดียวนี่ละ
อบทองใช่
พระอบทอง เอาพระอบทองให้ลูกศิษย์นี่แสดงว่ามือนี่ล่ำเลืองจันทโคลบ
อาจเป็นไปได้
ห่วย
มอบให้หมู่เจ้าติดไม้ติดมือกับบ้านกับซอง
ครับหลวงตา
แต่ว่าห้ามนักห้ามหนานะ
ห้ามอีหยัง
ห้ามเปิดใน อารามแห่งนี้วิทย์จากเขตอารามแล้วจึงค่อยไปฮอดบ้านฮอดช่องค่อยเปิด
ไปฮอดบ้าน
เปิดไม่เป็นหยังถ้าเปิดไม่เป็น
ถ้าเปิดอยู่นี่เกิดอันตรายเกิดมหัศจรรย์ถึงชีวิตของพวกเจ้าก็ได้
รับทราบหลวงตา
เข้าใจว่าพวกเจ้าทั้งสองกลับบ้านโดยสวัสดิภาพหลวงตาไปพักผ่อนยอนอากาศก่อน นะฮะ
ตั้งสละหลวงตา
ไปดีมาดีนะหลานนะ
แม่ละหลวงตา
ไป
หลวงตาเอ้ย ย้ำยางสามทางกันระวังรถระวังลาเด้อรถสิเหยียบ
เอารถเหยียบมันเป็นยัง
เขาสิว่ารถเหยียบลิง
ก็ไปใส่หนูก็มาหาตะลี
ในขณะนั้นฤาษีหลังจากที่เอาพระอบทองให้กับลูกศิษย์แล้วก็เลยเข้าพักที่ศาลา
หยุด นี่คือการปล้น
วาย
มีอะไรเอาไหมหมดของมีค่าน่ะ
อันนี้โพนจนบ่
ปล้นโจรปล้นยังไงปล้นโจรปล้น
โจรปล้น อามาปล้นจะได้ผู้ทรงศีลนั่นนี่นะอันนี้พระลือ
ผู้ทรงศีล อันนี้อะไร
พระลือ
เว้ย ฤาษี
ฤาษี
ลือทรงฤาษีอะไรไม่รู้แหละถอดออกไปเลย
ไปปล้นที่อ้าว
ของมีค่า
โอ้ย
ปล้นหมดอื่น
ใจเย็นหลวงตา
ไปปล้นหมดอื่น
ถอดออก
เอาสุนัขมาตี
ปล้นไม่ได้ วันนี้เลิกไม่ดีตรงไหนได้ก็เอา
เอาสุนัขมาตี
อะ
ปล้นจะไหนปล้นฤาษีบาท
ปล้นตัว
โอ้ย
เสื้อผ้านี่จะไปขายเขาของเก่าเนี่ย ถอดอะไรหมด
อ๋อที่เอาวัตถุแนวพันตีเลย
ใจเย็นหลวงตา ใจเย็นหลวงตา
ถอดนะ ถอดนะเนี่ย <laughs> เดี๋ยว
อ่ะยอมแล้วยอมแล้ว
มานี่เลย
ยอมแล้ว
มันยังไม่หมด
อะไรไม่หมด
มึงเอาสร้อยไปไหน
ซอยยัง
สร้อยเหม็น โอ้ <laughs>
เอาจากเส้นบ่
พอ
คือบ่เอา
เฝ้าไปนี่ ไว้ มึงมาอีกตัวแล้วนะฤาษีฮะ
ไม่ยัง
จะไปไหน
อย่างวะ
อ้าว ถอดออก ไปไหนแทนลูกน้องกูหาความไงกูเห็นเสียเลือก
โจรประสาท
ทำหาอะไรอย่างงี้ ไง มึงรู้จักโจรไหม ใครไม่เกี่ยวถอย
บ่เกี่ยวแล้วบ่มีเข่า
เดี๋ยว ไอ้น้อยๆเนี่ยยังไม่รู้นิติภาวะหนีไป <laughs>
โจรอารมณ์ดีโจรอารมณ์ดี
ไอ้ มึงรู้จักโจรไหม มึงใช่ไหมไอ้ปุยฝุ่ย
ปุยไฟปล่อยไฟ
ปล่อยฝ่าย
ปุยฝุ่ยวะเนี่ย
บักมันต้องถอน บักมักแล้วครับ <laughs> อันนี้ไหคำ อันนี้ไหคำ
ใคร
เอ๊หรือว่าจะเป็นไหผี
ไหผีก็ ขอโทษเราคุณโจร
ฮะ
ขอร้อง
ขอร้องอะไร
อย่าปล้นกันเถอะ
ไม่ได้ เปิดเดี๋ยวนี้เลย นับ1 ถึง 3ถ้าไม่เปิดไอ้นี่ตาย
เกี่ยวอย่างนั้น
เปิดพอได้
ทำไม
หลวงตาเพิ่นห้าม
หลวงตาห้าม
ถ้าเปิดอันนี้มันสิมีอาจเป็นไปเกิดขึ้น
กูไม่เชื่อ
ว่าไม่น่าจะเกิดขึ้นทันที
กูไม่เชื่อเปิดเดี๋ยวนี้1 ถึง
อย่าเปิดอย่าเปิดน้ำที่ท่วมเวที
3 เกี่ยวอะไรกัน
คนบ่กล้าเปิด
เปิด
จะเปิดเอาข่อยอ่านเว้ยเว้ย
ฉีกขาดนะมึง
อย่าเปิด
บอกให้เปิดให้เปิด
อันตรายเด้ออย่าเปิดเด้อฤาษีสั่งเด้อ
มันอันตรายอะไร
ฤาษีสั่งหนักสั่งหนานะ
มันจะเป็นอะไรวะ ไม่เชื่อ
เปิดอีหลีตี
เอาเฮ้ย เฮ้ยทำไมไฟขึ้นน่ะ
อ้าว
เอ้า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้โห ฤาษีไม่เรียนอีหลีไว้ แน่นอนฤาษีที่เด็ดแก้กายเลย
โอ้โห นี่ถ้ากูเชื่อมาตั้งแต่ที่แรกก็ดีเนาะเฮ้ย มึงจะร้องทำไมอ่ะ
หนูลอง
โอ๊ย
โอ้ย ปาด กูเห็นอีนี่กูจะพวกกินข้าวขาหมูอีกเลย
ทำไม
นมมันคือขาหมู
โอ้โห นี่รูสะดือหรือขวยจีโปบมึงเนี่ย
พี่ต้องแต่งงานกับหนูนะ
เฮ้ยกูถามจริงๆเถอะทำไมมึงสวยงามเลิศเลอขนาดนี้วะ
พี่เว่าเล่นพี่เว่าอีหลี
กูเว่าเลน มึงอย่าเข้ามานะกูเป็นโจรนะ
พยานเพราะว่าหลวงตาบอกว่าออกจากโอมาให้เอาผัวเลย
ให้เอาผัวเลย แต่มึงก็เอากูไม่ได้นะ
เป็นยังพี่
ว่ากูก็เป็นคนบ้าเหมือนมึงเลย จริงๆนะ เรามาแต่งงานกันไหม
พี่บ้าย่านกัน นี่ข่อยมาเอาพี่บ้า
กูบอกแล้วว่าหลักกูก็ได้
มันต้องเหลือผู้หนึ่ง พี่ มึงจะไปไหนรอด
กูสิไปหยางไส้
พี่ น่ะ พี่ แต่งงานกับหนูเนาะ พี่จ๋าพี่ต้องเป็นผัวหนู
ที่หามึง กูอยากอีหลีเลย พอแล้ว
พี่นะ พี่ว่าหักหนู
มิฉะนั้นจะสีเปิดได้ เขาต้องใจดีสู้เสือ
อุ้ยหนูก็เป็นเสือเด้อ
มึงวันนี้ยินกูคิด
แสดงว่าหนูก็เป็น
มิฉะนั้นบ่ได้เขาต้องใจดีสู้เสือ โอ้ยผู้สาว มางามเถอะล่ะ
ไปหากูใส่
อีหลา
เอ๊ะ
หันหน้ามานี่ดิ สบตาหน่อยสบตาหน่อย
มันหันยาก
สบตาหน่อยดิ
มันต้องไปเบิดโต
น่ารักจังเลยโอ้ที่รักจัง
พี่น้องก็รุนแรงกับหนูแท้
บ่ได้รุนแรงดอกบ่ได้รุนแรงดอก
อย่าเห็นกันสิตอนหนูเก็บขี้
เอามันย่ามีอุ้ยคือฉันจะ แท้ อุ้ย
ส่งโตมาอยู่
คนจะได้มางามคือเด็กหน่อยเป็นต้นหักอีก อุ้ยอันยองหน่อยหน่อยอันน้อยหน่อยหน่อย เก่งจ้ะ เก่งจ้ะ อันน้อยหน่อยหน่อย อันน้อยหน่อยหน่อยสาธุเป็นอีหลีนะแม่
โอ้ย โง่แนวไม่บ่เป็นจีเลย
ไอ้หยอกเล่นอันผู้สาวครับคือเป็นตัวหักเด้อครับอันบันอยู่ใส่นอกครับห้องผมน้ำในเด้อครับอายุเท่าใดแล้วครับมีแฟนแล้วแฟนแล้วครับเขาจีบเสรบ่ครับขอนั่งใกล้ๆเด้อครับ ผู้สาวปันใดละตึงใส่ตึงแก้มมีตัวบังแต่เล็บละตึงแก้มตึงปากตาเจ้ากันยัยผางเจ้ากันยัยดอกเจ้ากันยัยปาดมีแต่นี่มีแต่ละดูดีไปเบิดผีปัดปัดจะละมาแม่ก็ต้องปากละก็ต้องปากเจ้าไปเบิด
พี่น้าหยอกจะหยอกแห้งเลยพี่ พี่ต่อ พี่ฮักหนูบ่คะ
ขันมาหาไอ้สิลงทุนปานนี้เลย ลุกขึ้นมาที่ละล่ะ นะ
คันพี่ฮักหนูพี่ต้อง รับคำสารภาพหนูได้เด้
โอ้ยนี่น่าสิสารภาพอีหยังกับอาย
หนูน่ะเคยผ่านผู้ชายมาแล้ว
โอ้ผ่านผู้ชายมาแล้วบ่มีปัญหาอายรับได้ แต่ว่าอายก็มีแนวสารภาพบาปคือกัน
ต้องมีแนวใดสารภาพ
อายก็เคยผ่านผู้ชายมาคือกัน
ห่วย
ก็หยอกเล่นซื่อๆดอก
หยอกกันอย่าหยอกจังสิที่หนูมันสบายใจ ที่นักอุ้มเขาเนี่ย
อุ้มก็อุ้มก็
พี่เอาอีหยังทางแอวหนู พี่มันก็เป็นคุณลูคุณลูคุณลู
มัน
พี่ อย่าดีนพี่มันคือหนังญี่ปุ่น
โอ้ยโอ้ย มันทำไมยังดอกยีลา โอ้ย มันไม่ใช่อะไรหรอกนะ
เขาเรียกอะไร พี่
มันคือความรู้สึกดีๆที่พี่มอบให้เธอ
อยากได้แนวดีๆจังสิมันเจ็บแอว พี่นะ
แต่งงานกันเถอะ
อีหลีบ่
อีหลี
พี่ต้องแต่งกับหนู
แต่ง
ค่าดองหนูบ่เอาแพง
เออ
15 บาท 50 หนูก็เอา
ถือแท้
จังได้ผัว
จัดตัวใหญ่ๆเลย ซื้อเหล้ามาหลาย
อุ้ย งานนี้บ่ให้มีเหล้าเด้อ
ๆ เป็นหยัง
เมาเหล้าแล้วเฮ็ดหยังบ่ได้ อ่อนแอแหละ
แม่น
แม่น
โอ้ย มีเท่าไหร่ติดค้างไว้เด้อ
บ่ให้มีเหล้า